สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้ว <laughs> มาหาพี่หาน้องคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่สิไปเว้าเรื่องอันนั่นอันนี้เนาะค่ะเนาะยายรินก็อยากกราบขอบพระคุณอ่าถึงอ้ายน้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกับยายรินทุกๆท่านนะคะ ทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะค่ะยายรินยินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็สิเว้าถูกแหน่ผิดแหน่ค่ะ เพราะว่าหัวตะเลิกงานมาเมื่อยหลาย วีคนี้เมื่อยคักอีหลีสู้ตายค่ะ ค่ะพี่น้องส่วนยายรินมีแนวอยากเว้านิดนึงค่ะก็ ส่วนเรื่องที่สิไปเยี่ยมยามถามข่าวอ้ายน้องผู้เพิ่นมาใหม่เนาะค่ะเนาะใจเย็นๆเด้อค่ะเด้ออย่าน้อยอกน้อยใจกันห่าเทื่อว่ายายรินนั่นไปยามช้าค่ะค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละหม้องอั่นก่อนที่ยายรินสิ ร่วมเดินเส้นทางไปกับอ้ายน้องเนี่ยยายรินสิใช้เวลา เบิ่งบ้านเบิ่งช่องหมู่เจ้า โดนเติบค่ะ โดนในที่นี้ก็ เจ้าลงจักนาทียายรินก็เบิ่งหมดนั่นล่ะค่ะค่ะก็เอาเป็นว่าเราเข้าใจกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเว้าหลายก็บ่ได้เพราะว่าก็บ่รู้ว่าการที่เราสิเว้าอิหยังออกไปนี่มันสิเป็นการผิดพลาด อ่า ทั้งสองฝั่งของเราบ่ก็เอาเป็นว่าคันนั้นคันยายริน เว้าคำใดที่ว่า ร่วมเดินทางด้วยกันไปยาวๆนั่นน่ะคือแม่นแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะค่ะให้ฮู้กันไว้เนาะค่ะเนาะส่งซิกหากันค่ะอ้ายน้องสุผู้สุคนค่ะค่ะก็ให้ฮักให้แพงถนอมกลุ่มกันไว้เด้อค่ะเด้อค่ะมีแนวใดก็ให้เตือนให้หยังกันค่ะอันใดเฮาเว้าได้บ่เต็มที่ก็มีทางใดที่ติดตัวกันได้ก็ติดตัวหรือว่าหาความรู้ต่างๆจาก อ่าหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะค่ะยายรินก็อยากเว้าอยากบอกค่ะอยากแบ่งปันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ห่วงใยความรู้สึกของอ้ายน้องสุผู้สุคนล่ะค่ะเพราะว่า อ่าบางเทื่อยายรินอาจสิไปหาช้าแหน่จักหน่อยเพราะว่ายายรินเฮ็ดงานแล้วอีกอย่างหนึ่งเราอยู่ต่างประเทศค่ะค่ะเวลาเราบ่ตรงกันเอ่อก็เอาเป็นว่าเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายรินสิมาเว้าเรื่องอิหยังวะเตี่ยบ่มีเรื่องซีเรียสดอกพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสมีแค่ความสุขความอ่าหวังดีความปรารถนาดีและรอยยิ้มมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ <laughs> เมื่อยก็ยิ้มคือเก่า <laughs> ค่ะอันยายรินสิเอาปลาร้าไฮโซ วี เอส ปลาร้าอีสานค่ะพี่น้องอืมตีกันโลด ปลาร้าไฮโซมาดามไฮโซฟาดกันกับอันมาดามบ้านนอกค่ะแม่นหยังวะติมาเบิ่งพี่น้องเกินตั้งว่าโดนว่านั่นจักผู้ใดสิเบิ่งของยายรินจบคลิปบ่บุ <laughs> ค่ะมาเบิ่งกัน ค่ะแม่นหยังว่าติไฮโซแม่นหยังว่าติ ปลาร้าปลาแซลมอนค่ะพี่น้องยายลินเฮ็ดไว้ตั้งหลายเดือนแล้วพอดีอันอันอังกฤษเพิ่นปลดล็อกดาวน์แล้วก็อนุญาตให้พ้อกันเนาะค่ะเนาะยายลินก็เลยสิเปิดถังอันปลาร้าไฮโซค่ะเทื่อว่าอ้ายน้องมาเยี่ยมมายามพอได้แบ่งกันไปทอดไปปิ้งเนาะค่ะเนาะเบิ่งติล่ะพี่น้องค่ะ ความรู้รอบกายเนาะค่ะเนาะส่วนอันเอาไปแล้วแม่เจิดเพ้อเวอร์ไปแล้วเออไปไปโลดมาทางใดก็ไปเออ อันนี้ก็สิเป็นปลาร้าตำบักฮุงที่ที่ยายลินเฮ็ดให้ให้พี่ให้น้องเบิ่งในคลิปก่อนๆล่ะค่ะค่ะยายลินก็นี่ล่ะกินได้อยู่เป็นปีพุ่นล่ะค่ะเพราะว่าก็ยอมรับว่ากินบ่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอ่ายายลินรู้ว่ามาดามทุกคนน่ะที่อยู่ต่างประเทศขาดบ่ได้หรอกค่ะปลาแดกน่ะเออเว้าซะหม่องแม่นค่ะส่วนอันนี้ว่าติเป็นปลาร้าน้อยปลาร้าส้มที่ยายลินเฮ็ดลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งวังหันล่ะค่ะเพิ่นกินบ่ทันได้ได้ดอกแต่ว่าอัน อันการเพิ่นก็กำลังสิส้มค่ะพี่น้องค่ะเวลาเพิ่นเป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะปลาร้าน้อยใส่กุ้งแดงจุ้ยห้วยเนาะนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆกัดกับบักพริกจ้ำปู โอ้ย อ่อนซ้อน อืมค่ะยายลินได้แนวมาตวนมาเบิ่งแม่นหยังอันนี้ โอ้โอ้ยค่อยๆเด้ออย่าสุกกระเด็นถือกระโปรงงามข่อยเด้อกระโปรงฟ้อนเอาสงบุญสงกรานต์ข่อยได้นี่น่ะอืม อันนี้ก็สิเป็นปลาร้ายายลินเฮ็ดไว้ตั้งหลายปีได้พี่น้องยายยายลินก็หอมหอมไว้แล้วก็แบ่งขายนี่แหละแบ่งขายก็เหลือส่ำนี่ล่ะค่ะยายลินก็เหลือไว้ถ้ากินก็สิปลาที่นำมาเฮ็ดปลาร้านี่ก็สิเป็นปลาน้ำจืดนะคะซื้อมาจากร้านแขกแล้วก็เอามาเฮ็ดมาดัดแปลงเอายายลินก็ได้ข้าวคั่วมาจากชัยภูมิค่ะเพราะว่าทางชัยภูมิเพิ่นมีข้าวคั่วเฮ็ดปลาร้าเนาะค่ะเนาะยายลินก็เอามานำตั้งแต่สมัยยายลินเมื่อเมืองไทย สามสี่ ปีที่แล้วพุ่นล่ะค่ะยายลินเอามานำอุ้ยแม่เจ้าว้าย อืมแซ่บได้บัดนี้ กินปลาดามหอมชื่นใจค่ะ นี่ล่ะอันนี้เฮ็ดไว้หลายปีแล้วก็อาสิเอาไว้แต่ใส่อ่อมใส่ อ่าแกงเนาะค่ะเนาะปลาร้าที่เฮาเฮ็ดไว้หลายๆปีนี่ถ้าเฮาใส่เกลือเข้มพอนะคะเขาสิบ่เสียค่ะเฮาสิเก็บไว้ได้หลายปีแฮ่งโดนแฮ่งนัวค่ะอันนี้คิดว่า ทุกคนน่ะสิรู้ดีเพราะว่าพื้นฐานพ่อแม่เฮาเพิ่นพาเฮ็ดมา เข้มเก็บได้สองปีสามปีขึ้นไปโดนปีขึ้นไปแฮ่งแต่สิแซ่บค่ะปลาร้าน่ะเนาะ ส่วนตัวนี้มันบ่เข้มปานใดก็สิได้กินง่ายอ่าแต่ว่าก็ สามสี่ เดือนขึ้นพุ่นล่ะค่ะเพิ่นกำลังขึ้นน้ำขึ้นน้ำในที่นี้ก็เป็นหยังว่าเป็นหยังว่าติจังค่อยว่าขึ้นน้ำขึ้นน้ำในที่นี้ก็คือ ข้าวคั่วเกลือปลาร้าเกิดอัน ปฏิกิริยาค่ะ เขาก็สิเริ่มพองโตขึ้น ดังนั้นแล้วเวลาเฮ็ดปลาร้านี่เพิ่นบ่ให้เฮาใส่เต็มไหหรือว่าเต็มกระปุกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าความดันน้ำปลาร้าสิดันขึ้นมา เขาสิขึ้นน้ำอยู่สามเทื่อ ครบสามเทื่อเขาสิยบโตลงแล้วเฮาจั่งสิปิดฝาได้ค่ะ โดยโบราณทั่วไปที่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดปลาร้าปลาแดกมาเนาะค่ะเนาะยายลินก็จำเอาจากพ่อจากแม่ค่ะ เออ แต่ว่าอันนี้มันก็บ่เต็มกระปุกก็โอเคอยู่ค่ะ ค่ะก็มีพอได้อยากได้กินตอนพี่ตอนน้องอยู่ดอกค่ะ พี่น้องส่วนเรื่องปลาแดกปลาร้าเนาะค่ะเนาะค่ะ สมัยอันยายลินอยู่อุดรค่ะ นับไปนับย้อนขึ้นไปเป็นสามสิบปีพุ่นล่ะค่ะ แต่สมัยเมืองอุดรบ่ทันได้เจริญเนาะค่ะเนาะตอนนั้นยายลินท้องลูกคนที่สองได้จักเจ็ดเดือนนี่ล่ะค่ะค่ะยายลินก็ได้ปลาแดกอ่าได้หน่อไม้ส้มได้อันบักพริกแห้งที่แม่ส่งมาให้จากชัยภูมิค่ะส่งมาให้ลูกกินค่ะส่งมาเป็นกระสอบเลยเด้เพราะว่าเฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อเลาปลูกบักพริกหลายมันก็ส่งไปให้ลูกกินทางลูกสาวนี่ได้ไปเป็นไผเมืองอุดรเนาะ เพิ่นก็อันซื้อข้าวสารกิโลกินเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็บ่จักสิเฮ็ดจั่งใดเป็นไผเพิ่นก็บ่อยากนิ่งดูดายบ่อยากนั่งอยู่ซื่อๆเนาะค่ะเนาะอันใดที่แปลงเป็นข้าวเป็นเงินได้ยายลินก็เฮ็ดยายลินก็เลยเอาปลาร้าเอาอันหน่อไม้ส้มเอาพริกแห้งนั่นไปแลกข้าวเปลือกข้าวสาร อยู่อันบ้านเหลี่ยมพิลึกค่ะอ่าตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะยายลินจำได้ค่ะ ช่วงนั้นยายลินท้องท้องเจ็ดเดือนค่ะท้องลูกคนที่สองค่ะก็ยู่รถยู่ใส่น้ำไปแล้วแลกก็แลกขายก็ขายพองหมาก็เฮาพี่น้องเอ้ยชีวิตเออเออสู้มาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ค่ะเอ่อผู้จังหนึ่งเพิ่นก็เอาปลาแดกปลาร้าเฮาหลายหลายเด้แต่ว่าเฮาก็เว้าบ่ได้เพิ่นก็ให้ข้าวสารมาถ้วยกะไก่หนึ่งจังซี่ก็มีค่ะ ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็ว่าโอ้ยอีหลาอันแม่ใหญ่สิเอาปลาแดกเท่านั้นโลเท่านี้โลเพราะว่ายายลินเฮ็ดไว้เป็นถุงละกิโลกิโลกิโลค่ะเนาะเพิ่นก็หยิบเอาหน่อไม้ส้มเอาอันพริกแห้งเอาปลาร้าเฮานี่แหละเพิ่นก็หอบเอาเพิ่นว่าอันนั่นข้าวเปียกนั่นแม่ใหญ่บ่อึดบ่อยากดอกข้าวเปียกล้นเหล้าล้นแค่อีหลาซ้ำสิกินนี่บ่อึดบ่อยากคันโตอยากได้โตตักขึ้นขึ้นไปตักเอาไปหลาพะนะขึ้นเหล้าไปตักเอาไปอยากได้หน่อยได้หลายเอาถุงปุ๋ยไปตักเอาพะนะ พี่น้องยายลินท้องเจ็ดเดือนผู้ใดสิไปกล้าขึ้นเหล้าเขาเพิ่นแม่นบ่เพิ่นให้เท่าใดก็สิได้กินตัวเออยายลินก็บ่กล้าขึ้นเหล้าเขาเพิ่นแล้วยายลินก็ว่าแล้วแต่ใหญ่สิให้จ้าอืมยายลินก็เลยวาจั่งซี้เนาะอืมเพิ่นก็ตักมาให้สองถ้วยกะไก่เอาแม่ใหญ่มีข้าวสารติดบ้านเท่านี้อีหล่าพะนาว่าน่ะเออเอาเอาให้เท่าใดก็ดีเบิดเออจ้าจังซี่ก็มีแต่ว่าก็ขอบบุญขอบคุณคุณเขาคุณน้ำเพิ่นอยู่ดอกค่ะพอได้มาสู่ลูกสู่เต้าสู่อันอ่าครอบครัวกินเนาะค่ะเนาะค่ะนั่นคือความดั้งเดิมที่ยายลินสู่ชีวิตมาเกี่ยวกับ อ่าการเฮ็ดปลาร้าการมีปลาร้าซึ่งพ่อแม่เคยบอกยายรินว่าแต่น้อยเท่าใหญ่จำได้ค่ะ ว่าการที่เฮามีปลาร้ามี เกลือติดบ้านนี่ส่ำเฮามีทองคำแม่นหยังว่าติสมัยตั้งแต่กี้บ้านเมืองเฮาเพิ่นบ่อึดปลาเด้อ่าผู้หนึ่งมีเกลือเพิ่นก็เอามาแลกกันผู้หนึ่งมีปลาร้าก็เอาไปแลกข้าวสารค่ะค่ะแต่กี้เงินทองมันบ่แพงคือซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะมันแลกอันกินได้อันแบ่งกันกินได้แลกกันกินได้ค่ะค่ะตอนยายรินมาอยู่เมืองนอกยายรินก็ใช้วิชาที่มีนั่นล่ะค่ะที่มา มาเฮ็ดปลาร้าขายบ่ว่าสิเป็น ปลาร้าแซลมอนก็ดีบ่ว่าสิเป็นปลาร้าแซลมอนก็ดีนะคะปลาร้าแซลมอนเนี่ยยายรินขายกิโลละสิบเจ็ด สิบแปดปอนด์นะคะค่ะอ่าแต่ว่าตอนที่ยายรินซื้อปลาแซลมอนมาเฮ็ดนี่ปลาแซลมอนมันลดราคาตัวหนึ่งสิอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยบาทไทยนี่ล่ะค่ะสิบห้า สิบหกปอนด์ยี่สิบปอนด์ต่อตัวเนาะค่ะเนาะแล้วแต่น้ำหนักค่ะยายรินก็ อ่าเอามาเฮ็ดเป็นตอนเป็นหยังก็มักเออค่ะนั่นล่ะยายรินก็มาขายปลาร้าขายหยังนี่ล่ะค่ะอัน อยู่หลายปีเติบอยู่ซัวสิได้ปลดหนี้ปลดสินนู่นนี่นั่นค่ะคันผู้ใดเห็นคลิปเก่าๆยายรินก็ก็สิเห็นตรงนั้นแล้วล่ะค่ะว่าปลาร้าปลดหนี้เนาะค่ะเนาะค่ะแต่ตอนนี้ยายรินบ่ได้ขายแล้วค่ะยายรินเฮ็ดไว้ถ้ากินแล้วอันส่วนอันตัวนี้นี่ยายรินสิเอาไว้ให้หมู่ค่ะไอ้คุณนายโยมาดามโยเพิ่นคนอุทัยธานีเพิ่นเพิ่นมักกินปลาร้ายายรินยายรินก็เออเฮ็ดไว้ให้หมู่ให้พวกเพราะว่าหยังว่าติเพิ่งพาอาศัยกันพี่น้องยามเป็นยามตายก็เพิ่งกันค่ะซ้ำปลาแดกปลาร้าซ้ำนี่ยายรินมียายรินให้หมดว่าแต่ยายรินมีค่ะใจมายายรินก็ใจตอบคือกันแต่ว่า ก็ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะอยู่ต่างบ้านต่างแดนอืมฮักแพงถนอมกลมเกลี้ยงกันค่ะยายรินก็มีแนวมาให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี่ล่ะค่ะอัน ว่าอันอยู่จังใดกินจังใดอยู่ต่างประเทศนี่วิถีชีวิตค่ะก็เอาชีวิตอยู่บ้านนอกเฮานั่นล่ะค่ะมาปรับเปลี่ยนใส่อยู่ในเมืองนอกค่ะอ่าอยู่ไสก็ต้องสู้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะอ่าจังใดยายรินก็ขอให้กำลังใจ ค่ะจังใดยายรินก็ขอให้กำลังใจอ้ายน้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อบ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังอยู่ก็ขอให้เราสู้ๆสู้ๆนะคะค่ะเฮาสิสู้ร่วมเดินทางเส้นนี้ไปนำกันพี่น้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเยี่ยมมาส่องมาเบิงมาติดตามมาซุยสิ่งซุยอย่างยายรินขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะฮักกันแพงกันเนาะค่ะเนาะอยู่ยงส่งเสริมกันค่ะเฮาบ่ฮักกันผู้ใดสิฮักเฮาค่ะค่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มีเฮ็ดสิ่งใดอยู่ก็ให้ อ่าสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะค่ะเฮลินกะสิลาไปก่อนค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อจ้าหวัดดีจ้ะ